ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ เดี๋ยววันนี้ มีอะไรมาใหม่เอ่ย <laughs> วันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะคะ แล้วก็ตรงกับวันลอยกระทงนะคะ สุขสันต์ทั้ง สองเทศกาลเลยนะคะจังหวะนี้ มาเรามาดูนะคะ กิจกรรม TikTok ไม่ใช่ TikTok สิ Trick or Treat นะคะ ลูกเต๋านำโชค นำโชคไปนะ ที่พี่ห่างหายไปนานนี่ไม่เพราะอะไรนะ โทรศัพท์ตกน้ำจ้า <laughs> กูเพิ่งซื้อมา <laughs> ยังไม่ถึงปีเลยจ้า ความซุ่มซ่ามของดิฉันคือดิฉันเอาโทรศัพท์ไปจุ่มน้ำจ้า ตายสิเราอะไรอ่ะ เป็นเครียดนะคะ จังหวะนี้ มาดูของกันดีกว่า โอเค มีไข่พูดนะคะ แล้วก็มีเศษของแม่มดเนาะ เป็นขวดอธิษฐานใช่ไหม โอเค แล้วก็ เหมือนเดิม อ๋อ นี่เรื่องเกี่ยวกับพูดนี่หว่า 3,000 ลูกบอล ก็คุ้มอยู่นะ เก็บช่วงนี้ก็คุ้มอยู่ แล้วก็มีสแตมป์นะคะ ไอชุดมันคุ้นๆนะ ฉันว่าชุดคุ้นเลยแหละ อุ้ยมีเอฟเฟกต์ว่ะ มีเอฟเฟกต์เด้อ ก็ได้อยู่เด้อ มันก็ได้อยู่นะ ใช้แตรกดไลค์ก็ทำไม่เยอะนะ ใช้ท่าทางนี่ แค่หลักสิบ แค่หลักสิบ หลัก20เอง ที่เหลือก็ถึงนี่ก็นี่ สะสมดาวทองนะฮะ ก็ เราว่าน่าจะได้อยู่นะ ไม่น่าจะยากขนาดนั้น แล้วก็ล่าสมบัติชิงโชคนะคะ มาดูชุดกันดีกว่า ปีกสวยมากแม่ ยังสวยเลยอะ ดู ไม้กวาด สวย ไม้กวาดแม่มดน้อย แล้วก็ชุดนะฮะ ทรงผมฮาโลวีน แล้วก็เป็นชุดแบบนี้ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว แล้วก็เป็นรองเท้านะฮะ แล้วมีนี้ด้วย โอ้ มาอยู่ในนี้เหรอ โอ้ย เซิร์ฟเก่าตอนเราเล่นแถมฟรีอะ ระบบฟรีอะครับ กดสุ่มได้ไหม ได้ปะ ชิง ดีจัง แล้วก็มีอันนี้ อู้ สวยว่ะอันนี้ โคมไฟสวย เดี๋ยว มันมีอันนี้ด้วยใช่ไหม อุ้ยเพชรว่ะ โอ้ my god อันดับสี คะแนนไอ้นี่เดี๋ยวมันทำไมมันเป็นไอ้นี่วะแล้วก็มาดูแลกรางวัลก่อน โอ้แลกรางวัลก็สวยเด้อ ยังไม่ได้สักอันเลยครับ เนี่ยแลกอันนี้ได้ อุ้ย1 2เดี๋ยวมันออกยากออกง่ายเนี่ยทำไม ไม่ได้บักใช่ไหมมันออกยากหรือเปล่าวะ อุ้ยอยากได้หนูอยากได้ค่ะหนูอยากได้ <laughs> โอเค quest ประจำวันนะคะอันนี้แลกอันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมนี่ก็ไม่เกี่ยว ขอบคุณครับ จำกัดเวลา quest active ไอ้นี่มาตั้งนานแล้วนะมาตั้งแต่ตอนนู้นตอนวันอังคารนะคะ แลกพัสดุก็คืออันนี้ แลกแม่นนเศษแม่มดน้อยนะคะแล้วก็เป็นทรงผมนะ แล้วก็เป็นชุดหลายๆคนน่าจะได้แล้วแหละ แต่ว่าพี่ของพี่มันพังไงพี่เลยไม่ได้มาฟาร์มหมดอารมณ์ทำอะไรเลยจ้าโทรศัพท์พังเนี่ย เพิ่งถอยมาใหม่เนี่ย เป็นเครียดเลยแต่จังหวะนี้ bingo ก็ว่าจะทำก็ไม่ได้ฟาร์มแล้วจ้ะพอกันทีไม่ต้องทำละ ไอ้นี่เติมรายวันนะคะ เป็น rainbow กับซากุระเนาะ แล้วก็ ถุงสุดคุ้มจะเป็นเหรียญสุ่มแล้วก็มีไอตัวซาลาเปาน้อยอยู่ข้างบนหัว ถุงสุดคุ้มถุงที่2ก็จะมี ไข่ก่อนฮาโลวีนนะฮะมันไม่รู้อะไรเหมือนกันแล้วก็มี เรดอะไรเนี่ยจมูกแดง แล้วก็มีช่อดอกไม้ กุหลาบดอกแรกนะฮะ สะสมออนไลน์สะสมเพิ่งมาหรือเปล่านะตัวนี้น่ะ แล้วก็โบนัสไข่นะคะ ใช้ไข่ก่อนฮาโลวีนได้กระเป๋าอะไรไม่รู้อ่ะ น่าจะอยู่ในไอเทมมอนะ นี่ไง แล้วว่าจะให้นั่นนี่ ชุดสวย ชุดสวยชุดสวย ชุดมันคุ้นๆอ่ะเหมือนเคยเห็นที่ไหนหลายๆที่ แต่ที่หนึ่งที่เคยเห็นในนั่นก็คือ พีไฟ เป็นชุดที่พี่สุ่มได้ฟรี <laughs> แล้วก็ชุดนี้คือ ง่ายๆคือไม่เกลือน่ะ ซื้อไข่อันนี้คือไม่เกลือ แต่แล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรแค่นั้นเองเราจะได้ซ้ำหรือได้ไม่ซ้ำอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ พี่ก็อยากลองอยู่นะ พี่ก็อยากลองสุ่มอยู่ดูนะก็อยากสุ่มอยู่นะก็อยากอยู่นะมีความอยากอยู่เด้อ <laughs> คูปองมาจากไหนตั้งหมื่นวะ เผาคูปองซะบ่คะนะ บ้าบอมากแม่ อย่างอื่นยังไม่มา แล้วก็เพลงก็ยังคงเช่นเดิมนะฮะ แล้วก็ภารกิจอันนี้ก็ยังเหมือนเดิม ถ้าใครอยากรู้รายอยากดูรายละเอียดก็ ดูที่ประกาศได้นะคะ เพราะว่า เกมนี้มันดูได้เนาะ มันดูตรงนี้ นี่ไง ตึ๊ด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 นี้ แล้วก็มีนี้นะฮะ ดูได้ รายละเอียดเขาอยู่ในเกมอยู่แล้วนะ สำหรับสายที่แบบ เพราะว่าปกติตรงเพจเขาก็ไม่ได้ลงรายละเอียดนอกจากบอกแค่ว่า วันนี้จะอัปเดตประมาณกี่โมงกี่โมง แล้วเขาก็แค่นั้นแหละ ส่วนที่เหลือเราก็มางมเอาเองนะคะ ว่าในเกมเขาอัปเดตอะไรมาบ้าง <laughs> แต่เขาก็จะเขียนบอกในเกมว่าอัปเดตไอ้นี่มาไอ้นี่มาอะไรงี้ ชึบ ชึบชึบ มาเราจะอยู่ในทีมฮาโลวีน เราต้องใส่ชุดสีดำ ซึ่งชุดสีดำก็จะมีไม่กี่ชุด นะฮะ ติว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  นี่มันก็ ผ้าคลุมก็สั้นๆอย่างนี้ว่ะ ชุดบนชุดล่าง นี่ล่ะ มันเหมือนตรงไหนเนี่ย มันก็ชุดเดิมๆ มันไม่มีชุดใหม่เข้ามาเลยอะฮัลโหล ชุดเดิมกับชุดเดิม เข้าทีมเป็นพอนะทุกคน แล้วก็ นี่มีนี่ด้วย นี่ อะไรกันกับเนี้ย เอาอะไรออกนะ อันนี้ มันมีแต่ความสดใสฟุ้งฟิ้งเลยอะตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยว อันนี้ด้วย เอาเป็น นี่กี่อันนี้ เอาเป็นอันนั้นละ บันทึกจ้า โอเค เรียบร้อย เหมือนละ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวก็น่าจะลงคลิปตามปกติแล้ว เพราะว่ามีเครื่องใช้แล้วนะ